สวัสดีครับผม บ้านเฮาให้โชคสวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คน มาแล้วพี่น้องลาวพัฒนาคนฝั่งโขง ศุกร์ที่สิบห้าสิงหาสองห้าหกแปด เบิ่งลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่กัน ลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่สามตัวบนมันออก เก้าสามสี่ล่างหนึ่งเก้าได้อพี่น้องเด้อ คนฝั่งโขงเขาเลขวิ่งเขาซีเขาตัวร่องพี่น้องจับคู่กับไปบ่ฮอดไปบ่ถึงฟังดอก เลขออกหนึ่งเก้าของเพิ่นก็มีแต่แปดหนึ่งหนึ่งแปด เพราะว่าเลขเพิ่นบ่ได้ปักหลักเนาะพี่น้อง หนึ่งเก้าบัดบ่จับบัดนี้เห็นบ่ หนึ่งเก้าก็บ่จับเพิ่นให้จับเอากับ เพิ่นบอกคันบ่มักเพิ่นจับคู่ก็ให้จับเอานี่เห็นบ่นี่ หนึ่งเก้าเนาะพี่น้องเนาะ หนึ่งเก้า เลขวิน เลขวินมีอยู่เด้อพี่น้องหนึ่งเก้า แต่ว่าเลขวินของเพิ่นนั่นเข้าทุกงวดเนาะพี่น้องเลขวินห้าตัวนะ งวดศูนย์สามสามศูนย์ก็เข้าแต่ว่าหันเพิ่นนั่นบ่จับให้ เลขวินห้าตัวนั่นมีทุกงวดเข้าทุกงวด คนฝั่งโขง วิน หก สาม ศูนย์ สี่ ห้า นี่แหละพี่น้องเลขวิน คือเก่า บ่มักเพิ่นจับคู่เฮาก็จับเอา วิ่ง หก หกกับสาม เน้นหก สามศูนย์ สามห้า เขียนห่างกันแท้ เขียนห่างกัน สามสี่เพิ่นบ่จับตัวนี้ จับสามศูนย์แล้วก็สามห้าแล้วก็ สามหกเลย เอา เขียนไปเขียนห่างกัน หกศูนย์บ่เป็นหยังพี่น้อง เบิ่งออกอยู่ดอกบ่ตรงกัน หกสี่ หกห้า สี่สามเพิ่นบ่จับได้พี่น้องมันออกไปแล้วเพิ่นบ่จับ เพิ่นบ่จับให้เฮาถ้าเฮามักเฮาก็จับเอา หรือว่ามักหาสี่ก็จับเอา ส่วนเลขสามตัว แปด สาม หก เจ็ด หก ศูนย์ ส่วนตัวเน้นเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเน้น เน้นติดหก หกสามสามหกแล้วก็หกศูนย์ศูนย์หกนี่แหละ สองคู่สองหาง วันศุกร์ที่สิบห้าสิงหาสองห้าหกแปดลาวคนฝั่งโขง เลขวิ่งนี่หกสามศูนย์สี่ห้า เพิ่นให้วิ่งหกกับสามเพิ่นเน้น หก สามศูนย์ สามห้า สามหกหกศูนย์หกสี่หกห้า เพิ่นเน้นสามหกแล้วก็ หกศูนย์ เลขสามตัวนี่แปด สามหก เจ็ดหกศูนย์นะพี่น้องเด้อเอา พี่น้องเขาก็แคปหน้าจอเอา ถ้ามักกะจัดถ้าขัดกะผ่านนะพี่น้องไม่ชอบก็ผ่านเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทาง ขอบคุณขอบคุณคนฝั่งโขงหลายๆครับผม เอาโชคหมานกันสุผู้สุคนเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดฟรี บ่ได้เสียเงินดอกพี่น้อง เพราะให้บ้านเฮา มีกำลังใจเฮ็ดคลิป สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม